นักเรียนคะข้อที่2หน้าที่69นักเรียนอ่านโจทย์ข้อนี้พร้อมกันค่ะ3 4โจ้รวบรวมเงินจากเพื่อนได้992 บาทนำไปซื้อตั๋วรถไฟได้16ใบ ตั๋วราคาใบละกี่บาท โจ้เนี่ยเอาเงินมาเวลาจะไปเที่ยวกันใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีคนหนึ่งเป็นคนทำหน้าที่ซื้อตั๋ว เราคงไม่ต้องไปต่อตั๋วซื้อทีละหนึ่งคนหนึ่งคนเสียเวลาจริงไหมถ้าเราไปด้วยกันกับเพื่อนแล้วบอกนี่มานี่มาเอาตังมา16ใบแซนต้องไปกี่คน16คนเพราะ1คนต่อ1ใบถูกต้องไหมคะ สิ่งที่เรารู้คืออะไรคะ เงินทั้งหมดที่เพื่อนต้องจ่ายรวมกันเป็นเงินกี่บาทคะค่าตั๋วรถไฟ เงินทั้งหมดที่ต้องจ่ายค่าตั๋วรถไฟอ่ะที่เพื่อนๆไปกันทั้งหมดเป็นเงินกี่บาทคะ
990
ตรงนี้คือข้อความที่โจทย์บอกมาให้นะคะโจ้รวบรวมเงินจากเพื่อนได้992
992 บาท
บาท อีกอันหนึ่งที่เรารู้คืออะไร เงิน992 บาทนี้นำไปทำอะไรลูก ไปซื้อตั๋วได้กี่ใบ นำไปซื้อตั๋วรถไฟได้16ใบ สิ่งที่เราอยากจะรู้คืออะไรคะ ตั๋วรถไฟราคาใบละกี่บาทอันนี้คือคำถามที่เราอยากจะรู้ เนาะKruMon จะวงเอาไว้ตรงที่ครูขีดเส้นใต้คือสิ่งที่โจทย์บอกมาให้2อย่างเนาะบอกว่าทั้งหมดเป็นเงินกี่บาทบอกว่าซื้อได้16ใบหรือไป16คนแต่สิ่งที่ไม่รู้คือมันใบละกี่บาท สิ่งหนึ่งถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเงินทั้งหมดถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ16ส่วน และยังช่วยดูหน่อยสิถ้าจะเขียนแผนภาพในวงกลมนี้ ตั๋วราคาใบละกี่บาทเราไม่รู้KruMon ให้เป็นอะไรคะเรียกว่าตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ยตัวไม่ทราบค่าที่เรากำลังจะหากันอยู่ จากโจทย์นี้เราจะเขียนเป็นแผนภาพได้ยังไงปรึกษากัน ปรึกษากัน กลุ่มไหนตอบได้ให้นับให้ตาปั๊มทั้งกลุ่ม ตำแหน่งไหนคนเป็นตำแหน่งไหน ปรึกษากันตัวเลขมันมี3ตัวเลขเนี่ย992 16กับตัวไม่ทราบค่า พร้อมยังจับติ่งหูไว้ปรึกษากันเป็นกลุ่มนะให้ตาปั๊มเป็นกลุ่มเลยนะคะ นับ1 2ใจเย็น1 2 3กลุ่มของ มิวสิกใหญ่ค่ะ ข้างบนเป็นอะไรคะช่วยตอบหน่อย ข้างบนเป็น992ข้างล่างเป็นอะไรคะ เป็นตัวไม่ทราบค่าและ อะไรคะ16เนาะถ้าเป็นประโยคสาระของเราเนี่ยคำถาม เงินทั้งหมดถูกแบ่งเป็น16ส่วนส่วนละเท่าไหร่ยังไม่ทรา ถูกต้องไหม นักเรียนมองสิ ถ้าจากหน้าตาแบบนี้เราจะหาตรงส่วนนี้เราต้องสองส่วนนี้ทำยังไงกันคะ
หาร
นำมาหารกันค่ะอันนี้ช่วยบอกเลยสิว่าจากตรงนี้จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าไงคะ อะไรคะประโยคสัญลักษณ์ของเรา อะไรถูกหารดูจากตรงนี้อะไรถูกหาร992 หารด้วย16ตัว16ใบเท่ากับ คำตอบหรือตัวไม่ทราบค่าโอเคนะอ่ะคราวนี้มาช่วยกันก่อน สองบรรทัดนี้มาจากสิ่งที่เราขีดเส้นใต้ไว้ที่สินจดบอกมาให้ อ่ะขอคนช่วยบอกKruMonหน่อยสิประโยคแรกคนเขียนว่าอะไรดี เราขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นเอาไหนลงมาก่อนดี โจ้รวบรวมเงินจากเพื่อนได้ตรงนี้มาเขียนก่อนใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะ เอาสิ่งที่เราเขียนมานะคะมาที่เราขีดเส้นใต้ไว้คือสิ่งที่โจทย์บอกมาให้มาเขียนด้านล่าง992 บาท ประโยคต่อไปเขียนอะไรคะ ประโยคต่อไปเขียนว่าอะไร
นำไปซื้อตั๋วได้16ใบ
นำไปซื้อ ตั๋วรถไฟ ได้16 ใบเขียนตัวเลขที่ด้านขวานะคะสิ่งที่เราอยากรู้คืออะไรคะ ประโยคนี้เราจะเขียนสิ่งที่เราอยากจะรู้ เราจะเอาเขากี่บาทออกไปนั่นจะเป็นแค่ข้อความว่าไงคะ ตั๋วราคาใบละ คำถามเนาะสิ่งที่เราอยากรู้คือตั๋วราคาใบละหาด้วยการทำยังไงคะเอา ข้างบนมาเขียนค่ะประโยคสัญลักษณ์หาด้วยการเอา992ไปหารด้วย16หน่วยเป็นอะไรคะ คำตอบข้อนี้หน่วยเป็นอะไรราคาก็ต้องหน่วยเป็น ราคาหน่วย เป็นบาทค่ะจะเป็นบาท โอเคนักเรียนก็ไปตั้งหารเองหารกี่หลักลูก หารกี่หลัก สองหลักดูแรกเลยตัวแรกหารได้ไหม ตัวแรกหารได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้ไปลองคิดเองแล้วแต่ตอบนะคะโอเคค่ะ
้